สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมาแสดงเรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอธิพัฒน์แก้วจงค่ะ เป็นคนภาค
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนัชดาโพแสดงเป็นผีค่ะ
เด็กหญิงวิภูชตาสอนนาทีแสดงเป็นพระโยคี เด็กหญิงสิริธรธนาเพชรค่ะเป็นแม่เงือกค่ะ เด็กหญิงสุภกัญญาบุญใสเล่นเป็นพ่อเงือกค่ะ
เด็กชายณัฐพัฒน์ เลิศสราลัยครับเป็นพระอภัยมณีครับ
เด็กหญิงปณสพร สีชมพูเล่นเป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ เด็กหญิงณัฐชา สินทุมันเล่นเป็นผีเสื้อสมุทรตอนสวยค่ะ เด็กหญิงวัชพรแสนสอนเล่นเป็นนางเงือกค่ะ เด็กหญิงพิม เด็กหญิงพิมนางเด็กนิ่มเล่นเป็นสินสมุทรค่ะ ในขณะที่พระอภัยมณีนั้นได้นั่งเป่าปีอยู่ นางผีเสื้อก็ หลังจากนั้นแปดปีต่อมา นางผีเสื้อกับพระอภัยมณีก็ได้มีลูกขึ้นมาหนึ่งคนชื่อว่าสินสมุทร หลังจากนั้นนางผีเสื้อสมุทรได้ออกไปหาอาหารตาม พระอภัยมณีก็หลับ
สินสมุทรเบื่อก็เลยออกจากถ้ำไปวิ่งเล่น
หลังจากนั้นสินสมุทรก็ได้เจอพ่อเงือกก็เลยจับพ่อเงือกไปให้พระอภัยมณีดู
เจ้าเย้ายวนข้ามาก
ช่วยข้าด้วย
เจ้าจับเงือกมาจากไหน
ข้าจับมาจากทะเล เจ้าปล่อยข้าข้าจะตอบแทน
ข้าก็มีความจริงจะบอกเจ้า แม่ของเจ้าน่ะเป็นยักษ์
ไม่จริง
แต่จริง แม่เจ้าจับตัวข้าและจับคุณทำผัว
ก็เลยเกิดข้าออกมาเนี่ยนะ
ใช่ เจ้าเกิดจากท้องของยักษ์ เจ้าไปปล่อย
หลังจากที่พระอภัยมณีได้เล่าเรื่องต่างๆให้สินสมุทรฟัง พระอภัยมณีจึงคิดแผนที่จะกลับบ้านของตนเอง เมื่อนางผีเสื้อกลับจากหาอาหารก็ได้มาพักผ่อนในถ้ำ
อิ่มไหมที่รักออกนมโยง งั้นเรามา Sleeping Beauty กันเถอะ
ขณะที่นางผีเสื้อหลับ นางผีเสื้อก็ได้ฝันร้ายและสะดุ้งตื่นทันที
เราฝันร้ายน่ากลัวมาก ฝันร้ายเพราะอะไร
ตัดไปทำไม่ดี
ปกติก็เหมือนตาโบอยู่ มีวิธีแก้ง่ายๆ เจ้าต้องไปยังตีนเขา เจ้าต้องไปสะเดาะเคราะห์เป็นเวลาสิบวัน
อย่าไปสิบวันอย่าไป
เจ็ดเจ็ดวัน สี่วัน สองวัน สามวัน ไป ไปไกลๆ
วันรุ่งขึ้นจึงล่ำลาพระอภัยมณีและสินสมุทรแล้วไปที่ตีนเขา หลังจากนั้นพระอภัยมณีก็ได้หนีไปกับพ่อเงือกแม่เงือก
มาแล้วเหรอ สวยยิ่งนัก ไปเราไปหนีกัน
หลังจากนั้น พ่อเงือกแม่เงือกก็ได้พาพระอภัยมณีและสินสมุทรหนีไป เมื่อครบสามวันนางยักษ์ได้กลับมาเมื่อเห็นถ้ำเปิดอยู่ ก็ได้ตะโกนเรียก พี่อภัย
คุยไอ้ปีไปไหน ไม่มีอะค่ะไม่เจอ ฉันจะทำยังไงเนี่ย ตอบข้าหน่อยสิ
ตามใจ
บ้าฉันต้องออกไปตามดิ
หลังจากนั้น นางผีเสื้อสมุทร
ช้าไป เดี๋ยวสมแดงสักร้อยก่อน
หลังจากนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ไปถามภูตผีปีศาจ
เจ้า เห็นพระอภัยมณีไปไปทางไหน ไปทางใต้ ไปกับใคร ไปกับนางเงือก ไหน
จากนั้นนางยักษ์ก็ได้ตามไป ในขณะนั้นพระอภัยมณีและเหล่าเงือกก็ได้ถึงที่เกาะแก้วพิสดาร แต่ก็ยังกลัวว่านางยักษ์จะตามมาทันที สินสมุทรก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นรีบไป ส่วนตนนั้นจะไปล่อนางยักษ์เอง
ทุกคนรีบไปก่อนนะเดี๋ยวข้าจะไปล่อนางยักษ์เองข้าจะไปล่อแม่ของข้าเอง
ขอให้เจ้าโชคดี
ใช่สิกลับมาหาแม่เถอะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
หลังจากที่นางผีเสื้อสมุทรรู้ว่าถูกลูกของตนเองหลอกก็ได้ไล่ตี จนนางยักษ์โมโหพระอภัยมณีจึงบอกให้ทุกคนหนีไปก่อน ปล่อยข้าไว้ตรงนี้
เจ้าหนีไปก่อน ข้าจะกลับไปกับนางยักษ์เอง
แต่ แต่แม่แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าก็บอกว่า
เจ้าใจดีจังเลย
หลังจากนั้น พ่อเงือกแม่เงือกก็ได้ไปล่อพระเอ้ยไปล่อผีเสื้อสมุทร แล้วปรากฏว่าถูกหลอก
นี่เจ้าหลอกข้าเหรอ นี่ฉันเลย ตายสิ
เมื่อถึงเกาะแก้วพิสดารนางยักษ์ก็ได้ตามมาถึง
ไปกลับมากับพี่เถอะ กลับมากับน้อง
นางยักษ์กล่าวว่า
กลับมากับน้องเถอะ
พี่ไม่กลับไปหรอก น้องน่ากลัวเกินไป
เวอร์ กลับมากับน้องเธอ
โยคีช่วยกูบ้างสิ
เจ้าไม่ได้เกิดมาคู่กันอย่าจองเจ้าอ่ะ อย่าพูดได้ไหม หนีราชการมาสิโห ไอ้อ้วน ไอ้ดำ ไอ้น้องใหญ่น้องใหญ่
นางยักษ์เจ็บปวดมากจึงหนีจากทะเลไป พระอภัยมณีจึงอยู่กินกับ นางเงือกที่เกาะแก้วพิสดารอย่างมีความสุข ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ